ว่าไม่รู้ว่าไม่พูดอะไรที่โรงแรมอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่า
พูดอะไรที่โรงแรมคะ
ไม่ได้แบบว่าบอกไง
บ้าบอกว่า
โอ้ปลาหมึก
หนูยุรักป๊าป๊าที่สุดในโลก
ใช่แต่ว่ามามีจะอยากกินไอติม
อ๋อ
อ๋อ
นี่มันมีไอติมเลยที่เนี่ย
ที่นี่ไม่มีหรอ อ๋อทำไมไม่มีหรอ
เพราะว่า เขาเอาค่ะ เขาบอกว่าหมดแล้วค่ะไอติม
อ๋อ แล้วเราอยู่ต้องไปซื้อที่ไหนคะทีนี้
เซ็นทรัล
อ๋อ
ไอเซ็นทรัลเปิดแล้ว
นู่นตัวอะไรมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะไก่กับกับ เอ้ยลูกเจี๊ยบลูกแก้วลูกไก่
แม่ คะบอกอีตีเขาก็เปิด แม่ไปไหม
ไปไหนคะ ไปเซ็นทรัลเหรอ
ไม่ไปดีกว่า
ไป
ไปจี
นู่นตัวอะไรนู่น
นะ
ขอบคุณค่ะ
แม่คะ อยากไปเซ็นทรัล
ป๊าป๊าเขาคิดค่ากระเทียมด้วยนะ ลูกเล่นนะ
อืม
เอ้ย เอ้ย
บอกไปยัง น้องคิดค่ากระเทียมด้วยนะยูจินเขาเท อ๋อขอบคุณค่ะ ป๊าป๊าถ่ายไป
เพราะเธอคือดวง
แม่คะ
ค่ะ
ไปดูอยากไปเซ็นทรัล
ครับ อันนี้ครับ
ไปทำอะไรคะ
เอาถาดไปด้วย
เล่นของเล่น
จริงหรือเปล่าคะ
เล่นกับใครคะ
เล่นกับป้าป้า
งั้นไปเซ็นทรัลหาดใหญ่นะจะได้พาพี่เจนพี่ลิมาเล่นด้วย
ว้าว
จะไปเซ็นทรัลไหน
ว้า
เซ็น
อ้า
อุ้ยแม่น่ารัก
ไม่น่ารัก
อ้าว
น่ารัก
ยูน่ารักลูก เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวอะไรจะขึ้นบนหัวใคร
น่ารักที่สุด
อ้าหัวแม่ อ้าหัวแม่
หวายุแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
หัวใจ
เฮ้ย จะมีปลาหมึกบนหัวยูอีกไหมคะ อุ้ยยู
โอ้
อู้ เออ ขอบคุณค่ะเธอ
แม่คะอยากไปเซ็นทรัล
อ่า
โอ้ย อยากไปเซ็นทรัลอ่ะ
โอเคไหมไปจี
พ่อก็ไปเอารถมาขี่ Are you ready?
เชฟลอง
อุ้ยอะไรบนหัวแม่เรา
แม่เห็นหัวนกที่
เดี๋ยวไปล้างมือด้วยนะคะ โอเคไหม ลองดมดูมีกลิ่นกระเทียมไหม
ไม่
อุ้ยอะไรอะยูนุ่น
แม่คะ ดูห้องน้ำอยู่ไหน
น้องถามว่าอะไรนะคะ
ห้องน้ำ
อ๋อ จะล้างมือ ร้อยเว้ยทำเองแหละเด้อ บ๊ายบายค่ะ
ข้างมาไปกินกันต้องไปกินท่านก่อนแม่
มาสิคะ
แม่เราบอกว่าไปกินท่านโกคน
one
ไปกินท่านก่อนสิ ไปกินท่านก่อนสิ
ก่อน
ไม่ต้องก่อน
มาไม่ก่อนไม่ก่อน